ลักษณะนิ้วก้อยของคุณเรียกว่า ต่ำห้า ถึงแม้ว่านิ้วก้อยเชื่อมโยงกับดาวพุธ ซึ่งเชื่อกันว่าควบคุมการสื่อสาร สติปัญญาการมีความคิดสร้างสรรค์ อย่างไรก็ตามหากความยาวนิ้วก้อยคุณสั้นกว่าข้อต่อสุดท้ายของนิ้วนาง อาจบ่งบอกว่าคุณนั้นจะประสบปัญหาในการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและการสื่อสาร ความสามารถในการปรับตัว รวมถึงอาจประสบกับความท้าทายในการแสดงตัวตนต่อหน้าชุมชน คุณอาจจะอายที่ต้องไปพูดหน้าชั้นเรียน นอกจากนั้นคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ คุณมีแนวโน้มที่จะเก็บตัวหรือชอบทำงานอยู่เบื้องหลังมากกว่า คุณอาจประสบความสำเร็จมากขึ้นในอาชีพที่คุณสามารถทำงานได้อย่างเป็นอิสระเช่น นักวิจัยนักเขียนหรือด้านเทคนิคช่างซ่อม แต่คุณอาจจะไม่เหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหรืองานที่ต้องให้ความสามารถในการปรับตัวสูง จากลักษณะนิ้วหัวแม่มือบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรักมาก เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ในความรักใครที่มารักคุณสบายใจได้เลย แต่คุณเป็นคนประเภทช่างฝันที่มักมีความหลงไหล และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆได้ง่ายความหลงไหลในความรัก เมื่อยามใดที่คุณตกอยู่ในห้วงความรักกับใครสักคน โลกทั้งโลกของคุณจะเป็นสีชมพูทันที ในบางครั้งคุณถึงกับเลือกที่จะไม่สนใจทำงาน หรือทำสิ่งอื่นใดเลยในขณะที่คุณตกอยู่ในมนต์แห่งความรัก คุณต้องการให้คนที่คุณรักมาสนใจและเอาใจมากๆ ต้องการการบอกรักคุณกระชิบรักต่อคุณบ่อยๆ และคุณจะถูกพะเนาพะนอเอาใจแบบสุดๆ ในทางตรงกันข้ามความรักอาจจะทำให้คุณเกิดความคลั่งขึ้นมาได้ง่ายกว่าคนอื่นๆ เมื่อคุณรู้สึกว่าคนรักไม่ให้ความสนใจเมื่อไหร่ คุณอาจจะทำให้โลกแตกได้ทันที ดังนั้นคุณต้องระวังความคิดของตัวเองบ้างไม่หวาดระแวงระวังกับคนที่คุณรักมากเกินไป เพราะอาจทำให้ความรักต้องจบลงได้ อาชีพที่เหมาะสมกับลักษณะบุคลิกของคุณคืออาชีพที่ต้องใช้ความสามารถทางร่างกายหรือกายภาพที่สูง ด้วยความเป็นคนมีร่างกายที่เข้มแข็งเหมาะกับการเป็นนักกีฬา และคุณเป็นคนที่ต่อสู้งานหนักเป็นคนขยันขันแข็ง เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือลักษณะนิ้วกลางที่ยาวกว่านิ้วอื่นๆเกี่ยวข้องกับการมีจรรยาบรรณมีความรับผิดชอบในการทำงานชอบลงมือทำงานด้วยปฏิบัติจริงและรวมถึงมีความใส่ใจในรายละเอียดของการทำงาน ในขณะที่นิ้วชี้และนิ้วก้อยที่สั้นอาจบ่งบอกว่าคุณนั้นขาดความเป็นอิสระทางความคิดแต่มากด้วยทักษะการปฏิบัติคุณเหมาะกับงานหลายอาชีพเช่นด้านวิศวกรรมการก่อสร้างหรือด้านเกษตรกรรม คุณอาจเก่งในสาขาที่ต้องใช้อารมณ์ความรู้สึกช่วยในการทำงานให้องค์กรด้านการวางแผนด้วย เช่น การจัดการโครงการหรือโลจิสติกส์ เพราะคุณมีความสามารถโดยธรรมชาติในการวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อนและแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือ การตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากล และการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง